ไม่ค่อยใส่รีเทนเนอร์แทนเหลืองจนน่าเกลียด สวัสดีค่ะ tongtogether วันนี้ตองจะมาพูดเรื่องรีเทนเนอร์ที่ช่วงนี้มีคนถามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่ารีเทนเนอร์ตองอ่ะมันเหลืองไหมมันเป็นสีใส วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่ามันเหลืองหรือไม่เหลือง และนี่ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเกี่ยวกับฟันของตองเกี่ยวกับการจัดฟันรีเทนเนอร์หรืออะไรต่างๆ เพราะว่าตองก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วจริงๆนะ ต้องบอกก่อนว่าตองจัดฟันตอนช่วงปีหนึ่งจัดเสร็จประมาณปีสามซึ่งตอนเนี้ยตองอ่ะได้รีเทนเนอร์มาประมาณสองปีกว่าๆแล้ว และขอสารภาพตามตรงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่รีเทนเนอร์ ซึ่งใส่ล่าสุดเมื่อตอนหนึ่งกรกฎาคม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วที่ไม่ได้ใส่ ซึ่งวันนี้ก็จะมาลองใส่กัน แต่ก็จะให้ทุกคนดูด้วยว่าสภาพรีเทนเนอร์ตองเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าที่ไม่ได้ใส่อ่ะไม่ใช่เพราะว่าไม่ไม่อยากใส่นะ คือจริงๆอ่ะอยากใส่ แต่ก็มีความขี้เกียจแปรงรีเทนเนอร์ด้วย ตอนนั้นอ่ะตองไม่สบายหนัก แล้วก็เพดานอ่ะเป็นแผลอักเสบแดงไปหาหมอแล้วเหมือนหมอน่าจะบอกว่าเหมือนมันเกิดจากแบคทีเรียจากรีเทนเนอร์หรือเปล่า เพราะว่าแบบกินเสร็จแล้วใส่เลยไม่ได้แปรงรีไม่ได้แปรงฟันอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นตองก็คือไม่ได้ใส่รีเลย แบบนานๆทีจะใส่อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งใส่อย่างเงี้ย ถามว่ามันเจ็บไหมอ่ะมันเจ็บนะ แต่มันเจ็บตอนถอดอะเออแบบปวดร้าวไปทั้งฟัน แต่ว่าทนได้ไหม ทนได้เพราะเราเป็นคนอดทน เรามาดูรีเทนเนอร์ตองกันดีกว่า แทน เพิ่งไปแช่เม็ดฟู่มาแล้วก็ไปแปรงมานะจ๊ะ ตองจะเป็นคนที่แบบชอบแช่แล้วเสร็จปุ๊บ แปรงแล้วใส่เลย นี่ ให้ดูยังไงดีวะ จริงๆตองเลือกสีชมพูนะ ก็อย่างที่บอกว่าทำไมแม่งออกมาเป็นสีแดงวะ สำหรับตองอะคือถ้าแบบจ้องอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเออมันก็เหลืองนะ แต่ถ้าแบบมองเผินๆแบบ เงี้ย ดูไม่ออกว่ามันเหลือง อันนี้คือ ข้างล่าง งั้นเดี๋ยวเรามาใส่แล้วก็พูดกันไปเลยดีกว่า เพราะว่าล้างไว้นานแล้ว อื้อหือ แน่นเอียด มันแน่นมาก อันนี้คือแน่นจริงๆ น่าจะไม่ได้ใส่นานจริงๆอ่ะ เป็นเดือน อันนี้คือหนึ่งเดือนกว่าๆจริงๆ น่าจะไม่เคยไม่ใส่นานขนาดนี้ หรือเคย ไม่น่าเคย เพราะว่าครั้งเนี้ยปวดแบบ เออ ปวดตั้งแต่เริ่มใส่เลย แล้วก็รู้สึกว่าพูดไม่ชัด ทั้งๆที่เคยใส่แล้วพูดชัดกว่านี้มาก่อน เพราะว่าน่าจะเพราะว่าเรายังไม่ชินด้วย จอจาน เออ แต่ว่าทุกคนอย่าทำตามตองนะเว้ย แบบไม่ใส่รีเทนเนอร์อะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะใส่รีเทนเนอร์ แต่ช่วงแรกๆตองอ่ะใส่ทุกวันเลยนะ ใส่ทั้งวันเลยจริงๆเป็นปี แล้วพอมาช่วงปีที่สองอ่ะค่อยไม่ค่อยใส่ ไม่งั้นฟันมันจะล้ม ทุกคนบอกตองเป็นคำเดียวกันว่าฟันจะล้ม ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวนะ แต่ว่าก็ขี้เกียจอยู่ รีเทนเนอร์ตองเหลืองไหม ก็มาดูกันที่คลิปนี้ ตองรู้สึกว่ามันไม่ได้เหลืองแบบเห็นได้ชัด ลองดู เหลืองวะไม่ได้เหลืองจนน่าเกลียดว่า เอ้ย มันเหลืองอะเออ ถ้าแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้พูดแบบว่าเห็นรีเทนเนอร์ตลอดเวลาแบบเราไม่ได้เงี้ย สวัสดีทุกคนอย่างงี้ใช่ปะมันก็ดูเป็นปกติว่า เออ ไม่ได้เหลืองไม่ได้น่าเกลียดอะไรถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ ขอฝากไว้นิดนึงก่อนจะจบคลิปนี้ นี่จ้ะ ดูเสื้อตองดูทุกคนดูนะ เสื้อ oversize จากร้านเพื่อนตองเอง เดี๋ยวตองอ่ะจะแปะชื่อร้านไว้ให้บนนี้ แล้วก็ตรง description สามารถไปซื้อได้ เอาจริงๆแล้วตองเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบตัวใหญ่ๆโค้งๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรืออะไรตองก็จะเน้นตัวใหญ่ แล้วพอมาเจออันเนี้ยคือ เอ้ย แขนนี่ไม่จะเป็นแขนยาวแล้ว แต่แขนยาวเขาก็มีขายนะ ถ้าพับแขนก็อาจจะเท่แต่แบบตองชอบแบบนี้ ใครอยากให้ตองทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย